สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วเอ็นฮีโร่นะคะเด็กจิ๋วนิทอยนะคะไปซื้อของมาจากอเมริกาค่ะ
ใช่
ก็เลยซื้อผู้ค้าทำหิ้วมาเลยนะคะเป็นหุ่นยนต์ม้าค่ะแต่ว่าไม่ใช่ม้าบกนะคะเป็นม้าน้ำค่ะเทรงมีนะคะ
เฮ้ยผิดด้าน
เหมือนกับหัว
อ้าว นี่นะคะ กับหัวค่ะ
อัน
จะบินไปซื้อที่ Toys R Us นะคะเห็นปุ๊บปิ๊งปังเลยค่ะให้เคมูซื้อให้เลยนะคะ
ต้องเป็นที่อเมริกานะที่ไทยไม่มีค่ะอ่ะที่ไทยไม่มี
ให้มุนขาตกลงเท่าไหร่คะให้เราแกะให้
ดูเท่าไหร่มีราคาติดอยู่ตรงนั้นไม่ให้รอ
ไม่มีนะอ๋อเขามีฐานมาให้ด้วย
เจ๋งอ่ะไม่ต้องใช้ถ่านเอง
อันนี้ที่ไทยอ่ะเฮโรเฮโรว่าเฮโรคิดว่าหาขายไม่ได้หาซื้อไม่ได้นะต้องสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ต พี่เขามีคู่มือให้ด้วย
คุณแม่คิดว่าตัวละหนึ่งพันบาท
อันนี้โยนทิ้งไปเลยเออไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้งค่ะ
ใช่ไหม เฮ้ยคู่มือ ทิ้ง
ตัวละประมาณหนึ่งพันบาทนะคะเฮโรแกะแล้ว
อันนี้คือตัวรวมรวมรวมอันนี้ด้วยนะที่ที่เขาใส่มาให้เป็นโหล
เอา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 
ซื้อแบบแยกๆก็มีนะแต่อันนี้แบบมีโหลด้วย
เฮ้ยมันเป็นพลาสติกตรงนี้นุ่มๆชอบมาหางมันยืดอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
อุ้ย นี่
ชอบค่ะ
อู้อันนี้เขาเป็นโหลแบบเป็นโหลแบบเอาไว้ใส่เลยนะไม่ได้เป็นพลาสติกบางๆนี่ นี่มีแล้วก็เสร็จแล้วเอ้ย
คือจริงๆมันเป็นภาษาอังกฤษเรื่องตัวเล็กมากมันอ่านไม่ออกค่ะ
เฮโรจะ แสดงความสามารถเฮโรให้ดูเฮโรอ่านออก
เคมุนนะช่วยนะคะให้ใช้ไขควงออกมาค่ะ
ก็คือ ต้องเอาไขควงไขที่ตัวตัวม้าน้ำแล้วเอาถ่านเล็กๆแบนๆเมื่อกี้สองก้อนใส่เข้าไป
เขาให้มาด้วย นี่เขามีแถม
ใส่เข้าไปแล้วก็ติดปิดใช่ไหมคะส่วนไอ อันนี้นะคะก็เอาน้ำใส่อ่ะ
ให้เราแกะเอง
ออโต้ขอโทษนะคะตัวมันเล็กมากคุณแม่ก็ตาม
นี่เฮโรอ่านให้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว automatically turn on when placed in the water turn off when remove โอเคมันจะเปิดอ่ะมันจะเปิดคือเล่น on เนี่ยอัตโนมัติเมื่อใส่ลงไปในน้ำพอเอาออกจากน้ำปุ๊บมันก็จะปิดเอง
ใช่ไหมคะพอน้ำพี่ไม่ไปเนี่ยมันก็มีไฟติดอยู่แล้วนะน้ำพี่คิดว่าคงมีฐานข้างใน
อ๋อเหรอ
ไหนแม่ดูซิ
อ๋อมีฐานแล้วค่ะ
อ๋อนี่ไงมีถ่านอยู่ที่ท้องแล้วจริงๆด้วยค่ะ
อ๋อถ้างั้นฐานที่เขาให้มาก็เป็นฐานสำรองใช่ไหม
เป็นถ่านสำรองโอเคค่ะเขาบอกว่าถ้าเรา ทิ้งเขาไว้อยู่ในน้ำเฉยๆโดยไม่ได้อะไรเนี่ยประมาณห้านาทีเขาจะหลับ ทีนี้จะปลุกเขาก็คือทำเขาเคาะอันนี้เขาก็จะตื่นอ่าเดี๋ยวเราลองเลยต้องไม่เอาน้ำมาใส่นะ
ใช่
นี่ค่ะคือไปเติมน้ำไปแล้วนะคะก็คือจะเดี๋ยวจะเริ่มใส่เลยค่ะ
ใช่ใส่เลย ไปไปไปตุ้ม
หืม
นี่ก็จะมี
ลอยจริงๆด้วยอ่ะ
อ้าวไม่เห็นมีไฟติดเลยนะคะ
นะ เราคือไม่ถูกนะ
อ้าว ต้องกดปุ่มเปิดเลยป่ะเขาบอกว่า automatic turn on when put in the water นะ
ต้องเคาะยังไม่เคาะเลยค่ะเมื่อกี้เคาะก่อนสิคะ
หรือถ่านมันหมด เพราะว่าตอนที่ขนกลับมาไฟมันแดงติดตลอดเวลาใช่ไหม ถ่านหมดหรือเปล่า
เออ
เออ มันนิ่งขนาด <laughs> นิ่งไปแล้ว เปลี่ยนถ่านเถอะ คุณแม่ว่าเขาถึงได้ให้ถ่านสำรองมาไง เพราะเขารู้ว่ากว่ามันจะเดินทางมาถึงเราถ่านมันจะหมด
อ๋อเพื่อน ค่ะ
เขาเลยให้ถ่านสำรองมา
โอ้โห
เพราะเขาพอ นี่นะคะเราก็ใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มใส่ใส่น้ำเลยนะคะ
เปลี่ยนฐาน เย้
อืมว่ายแล้ว เอ้ยถ่านหมดจริงๆด้วย
ในน้องพิมพ์บอก ในน้องพิมพ์บอกว่าแค่มีไฟเฉยๆไง
ว่ายแล้วว่ายแล้ว
แล้วก็ว่ายวนไปวนมา
เออ
เห็นลองกดหัวดิโอ้ย
แค่เนี้ยเหรอคะ
อืม
โอ้ย แค่รู้ว่าจับไปไว้ล่างๆเลยดีไหม
แต่คู่มือกล่องเขาบอกว่าว่ายในความลึกระดับต่างๆ แล้วก็ว่ายไปว่ายมา
ดูเหมือนว่าต้องว่ายในที่กว้างๆว่ะ
อืม อันนี้มันอาจจะแคบ เดี๋ยวเราอาจจะ เอ้ย อย่างเงี้ยเขาไปเล่นว่ายในสระว่ายน้ำได้นะ
เออเด็กจิ๋วไปเล่นสระว่ายน้ำกันนะคะ
เออ นี่ไงว่ายเร็วแล้วว่ายเร็วตะกี้ว่ายช้า ตะกี้ว่ายช้านี่เริ่มว่ายเร็ว
อ๋อเครื่องเริ่มเดินไง
อืม แต่ทำไมมันว่ายเป็นวงกลมอย่างนี้
กดลงไป
แต่ถ้าเกิดว่าเรา
กดลงไป
ทิ้งเอาไว้ห้านาทีอย่างเงี้ย เขาจะหลับ พอเขาหลับปุ๊บเราก็เคาะ
ดูไหนน่ากลัว
เด็กจิ๋วทำอะไรคะ
มันหลับแล้ว
หลับแล้ว หลับแล้ว เร็วๆ ตอนนี้มันหลับแล้ว
ที่ลงเลยนะ
เดี๋ยวดิ อ่ะ เราต้องเขาบอกให้เคาะ อ่ะ เคาะพร้อมกันกันเร็วๆหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยลองเคาะเบาๆก่อน
ไม่ตื่น เอาตื่น ตื่น เอาไม่เห็นตื่นเลย
อุ้ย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 
อุ้ย
ขี้เสาเลยขี้เสาขี้เสาขี้
ตื่นแล้วยัง ไหนไหนแม่เคาะดิ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น
เดี๋ยว ไม่ตื่น ไม่ตื่น เอ้ย ไม่ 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 เคาะ เขาบอกให้เคาะ เอ๊ะ เขาบอกให้เคาะแล้วมันจะตื่นนะ อ้าว มันหลับสนิทไปละ
มาสนิทเลยตื่น
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่ลองเคาะบ้าง ไม่ตื่นอ่ะ
ใช้มือกดดูนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูขอใช้มือนะ
เดี๋ยวขออ่านคู่มือนิดนึง
เคาะกับโต๊ะสิคะเคาะกับโต๊ะ
เขาบอกว่า เอ๊ะ ไอ้รูปที่เป็นรูปเคาะอยู่ตรงไหนอะจีโร่ อ้าว
ต้องจับมาเขย่าเลยฮะ
จับเขย่า ถ้าให้จะออกสนิทนะ
จับมาเขย่าเลยเหรอ
ใช่
ถ้าจะออกสนิทนะ
อ๋อเขาก็ต้องขี้เซาเหมือนเด็กจิ๋วอ่ะ
อืมมันเด็ก
ปลุกธรรมดาไม่ตื่น
อ๋อ
เออจะเขย่าน้องพี่
เขาบอกว่าสัตว์เขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงมันจะเหมือนเจ้าของไอเนี่ยเป็นของเป็นของน้องพี่เมีย คิดสัตว์เหมือนเจ้าของไงเนี่ย
ไม่ไม่จริงๆแล้วพี่ไม่ขี้เซามากเลยอ่ะต้องเป็นป๊าป๊า ป๊าป๊าปลุกมันค่อยตื่น
ลากไปกันนะคะกับหุ่นยนต์มัน ให้มันลงไปข้างล่างแล้วอ้าว
เฮโลกดหัวมันนะลูก
เพื่อนๆนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายต้องคอยจับหัวมันลงๆหน่อยไม่งั้นมันจะขึ้น